เปิดภาพล่าสุดอ๊อด โอภาส อดีตสามี แก้ว อภิรดี หลังป่วยหนัก โรคหายากค่ารักษาปีละล้าน และเป็นที่ทราบกันดีว่าอ๊อด โอภาสได้พบรักกับนางเอกสาวแก้ว อภิรดี ภวภูตานนท์ และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอยู่หลายปี มีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คน ก่อนจะหย่าขาดกันเมื่อปี สองห้าสี่เก้า โดยให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากหนี้สินในการทำธุรกิจ ปัจจุบันเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงอดีตนักร้องดังในตำนานอย่างอ๊อด โอภาสกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งขณะนี้อ๊อด โอภาสได้ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่ว่าประคับประคองไม่ให้แย่ลง หากดูแลไม่ดี อาการมันจะหนักขึ้นอาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยก็ได้ ซึ่งทางด้านอดีตภรรยาอย่างแก้ว อภิรดีและลูกๆทั้งสามคน ต่างก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยอ๊อด โอภาสได้ป่วยเป็นโรค ป่วยเป็นการอักเสบของข้อ โดยอาการของอ๊อด โอภาสเกิดจากภูมิต้านทานในตัวเองมีปัญหา มีทางเดียวคือผมต้องผ่าตัดคอ เรามีกระดูกคอหลายซี่ ตอนนี้ประมาณสองข้อผมติดและ คือถ้ามีอุบัติเหตุชนข้างหลังผม ผมคอหักเลย ผมเป็นโรคกระดูกไขข้อแบบยึดติด ไม่มีอะไรทับเส้นประสาท วิธีการเดียวที่จะแก้ได้คือต้องผ่าตัด แต่การผ่าตัดตรงนี้ ถ้ามันไม่หนักหนาถึงขนาด ใช้ชีวิตไม่ได้จริงๆ ไม่มีคุณหมอท่านไหนอยากทำ ผมก็ไม่อยากทำ เพราะมันเสี่ยง ค่าใช้จ่ายก็สูง เพราะการผ่าตัดคอตรงนี้ มันจะลงไปถึงกระดูกสันหลัง ถ้าพลาดมีสิทธิ์เป็นอัมพาต ผมหาอยู่เยอะมากกว่าจะเจอว่าตัวเองเป็นโรคอะไร เสียดายที่เจอช้าไปหน่อย เร็วกว่านี้ก็มีโอกาส ตอนนี้บางทีก็ใช้ยาฉีด ฉีดปุ๊บก็ดีขึ้นทันทีเลย แต่ค่ายาสูงมากเข็มหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น ครับ เมื่อสองปีที่แล้วผมฉีด สองอาทิตย์ครั้ง เฉลี่ยเดือนละสองเข็มก็ตกเดือนละ หนึ่งแสนกว่าบาท แล้วก็มีค่ายากินอีก ตอนนี้หยุดฉีดแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ หายเร็วๆนะคะ ขอบคุณทีนิวค่ะ